สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะพาไปชิลแถวๆตลาดน้อยกันนะคะ ที่ Patina Bangkok ซึ่งเป็นคาเฟ่เก๋ๆที่ซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านหลังเก่าที่มีอายุกว่า 200 ปี และเต็มไปด้วยเสน่ห์ความคลาสสิกของสถาปัตยกรรมเก่าแก่แบบโบราณ ไปกันเลยค่ะ Patina Bangkok ตั้งอยู่ในบ้านหลังเก่าที่ยังคงความคลาสสิกของโครงสร้างเดิมเอาไว้ บริเวณด้านหน้าร้านได้ผสมผสานระหว่างความเป็นไทยและสไตล์จีนเข้าไว้ด้วยกัน โดยหลังคาจั่วและหน้าต่างไม้แบบบ้านไทยโบราณ ผสมผสานเข้ากับประตูทรงโค้งสไตล์จีน และช่องลมฉลุลาย ให้กลิ่นอายความคลาสสิกได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ นอกจากนั้นยังเสริมบรรยากาศความคลาสสิกด้วยเฟอร์นิเจอร์สไตล์วินเทจที่ทางร้านนำมาประดับประดาให้เข้ากับโครงสร้างของบ้านเก่าอีกด้วยล่ะค่ะ Patina Bangkok เป็นคาเฟ่สุดชิคที่พร้อมเปิดต้อนรับทุกคนได้มาดื่มด่ำไปกับหลากหลายเมนูคุณภาพดี พร้อมทั้งซึมซับวิถีความคลาสสิกของบ้านหลังเก่า ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายสไตล์จีนในคราวเดียวกัน ซึ่งตัวร้านสอดคล้องกับชื่อร้านเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่า Patina หมายถึงร่องรอยเสน่ห์แห่งความคลาสสิกที่เก่าแก่ไปตามกาลเวลานั่นเองค่ะ ที่นี่จะให้บริการตั้งแต่เมนูกาแฟไปจนถึงเมนูอิตาเลียนโซดา รวมไปถึงเค้กและเบเกอรี่ให้ลิ้มลองได้ตามใจชอบเลยล่ะค่ะ คราวนี้เราจะขอลองเมนูกาแฟสุดคลาสสิกอย่างอเมริกาโน่เย็น ที่ใช้เมล็ดกาแฟ House Blend ระหว่างเมล็ดกาแฟไทยดอย30,000และเมล็ดกาแฟบราซิลแบบคั่วกลาง ซึ่งให้รสชาติที่กลมกล่อมไม่เข้มมากจนเกินไป เมนูอิตาเลียนโซดาอย่างเมนูลิ้นจี่กุหลาบที่ให้รสเปรี้ยวหวาน ได้กลิ่นหอมของกุหลาบและความซ่าของโซดา ช่วยเติมความสดชื่นได้ดีเลยทีเดียวล่ะค่ะ ตบท้ายด้วยเอแคลร์แบบต้นตำรับ ที่เนื้อแป้งกรอบนอกฉ่ำใน ละมุนลิ้นมากๆเลยล่ะค่ะ Patina Bangkok เปิดให้บริการทุกวันเวลา 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น หากใครได้แวะเวียนมาในย่านตลาดน้อยแล้วก็ อย่าลืมลองแวะมาจิบเครื่องดื่มแบบชิลๆ พร้อมทั้งมาสัมผัสเสน่ห์แห่งความคลาสสิกของบ้านเก่าที่นี่กันด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ บ๊ายบายค่ะ